อาจารย์อดัมคะคุณผู้ชมถามว่าฝรั่ง
ไม่ต้องแบ๊วขนาดนี้ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่
อาจารย์อดัมคะคุณผู้ชมถามว่า
โอ้อันนี้ก็แบ๊วกว่าเดิม อ๋อ นี่เป็นทางการ
เป็นทางการหรือจะเอาแบบไหนหรือจะเอาแบบไหน
โอเค โอเคต่อครับขอโทษอดัมขัดนะฮะ เชิญครับ
อาจารย์อดัมคะคุณผู้ชมถามว่าฝรั่งเนี่ยเจ้าชู้ทุกคนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้กำลังอาการสาหัสมากจากฝรั่ง
เออ ก็เดี๋ยวเราทำความเข้าใจกับคำว่าเจ้าชู้ก่อนไหมเจ้าชู้อาจจะแปลว่า
ฝรั่ง อือหือ
player ที่แปลว่านักเล่นนะฮะ
อ่าฮะ
นักเล่นความรู้สึกคนอื่นไง จริงๆเป็น a, a football player ก็ได้ นักเล่นฟุตบอล
อืม
หรืออานักเตะอย่างนี้ หรือ a basketball player a baseball player ได้หมด
อะไรก็ได้แต่ว่าถูกใช้ในความหมายของการเป็นคนเจ้าชู้ได้ด้วย
อันนี้คือ player
เพราะว่าแทนที่จะไปเล่นบอลไปอะไรก็มาเล่นกับความรู้สึกแทน
ใช่ ก็จะมีเพลงนะครับ I'm not a player, I just crush a lot
โอ
โอ้แปลว่าอะไรไม่ได้เจ้าชู้
้แปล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 
แต่ว่าแค่ขยี้บี้ความรู้สึกของหลายคน
อยากเป็นอย่างนั้นนะดิถ้าไม่ได้กลัวเมียเนี่ยป่านนี้อาจจะเป็นอย่างนี้ไปแล้วก็ได้นะคะ
เออเพราะอย่าสับสนนะ เพราะว่าคำว่า crush แปลว่าแอบปิ๊งก็ได้ I have a crush on him, I have a crush on her ตรงนี้ไม่ใช่
อ่าฮะ โอ้
มันคือ I crush a lot, I just
อันนี้คือบทขยี้เลย
บทขยี้ความรู้สึกเขานะครับ ซึ่ง
ดูภูมิใจอ่ะ
อาดัมไม่เคยนะครับ
ไม่เคยครั้งเดียว
โอ้คมคายนี่
แย่
ยิงทีละดอกได้ได้เก่งนะครับ ทีนี้กลับมาที่ประเด็นนะครับคำถามคือว่าฝรั่ง
ค่ะ ประเด็นคืออะไรคะ
<laughs> ฝรั่งทุกคนเจ้าชู้ไหม
ลืมมัน
เราเข้าใจว่าเจ้าชู้แปลว่า player ดังนั้นอ๋อฝรั่งมันแปลว่าอะไรกันแน่
อืม
มันคือ foreigner หรือเปล่า ก็ไม่ใช่
foreigners จะกว้างไป เพราะว่าฝรั่งจะพูดถึงเฉพาะแค่คนผิวขาว
ใช่ ดังนั้นอ่า
อืม
foreigner ก็คือชาวต่างชาติ
อ่าฮะ
foreigner อาจจะแปลว่าคนจีนก็ได้ คนลาวคนกัมพูชา
คนอินเดียอ่า
ได้หมดนะครับ ดังนั้นอ่าเราต้องพูดว่า are all white people คนขาว
อือหือ
หรือ are all Caucasians players ซึ่งคำตอบคือ no, they are not หรือ we เพราะว่าดำก็เป็นนะฮะ
ค่ะ
อ่าไม่ใช่เป็นเจ้าชู้เป็นคนเจ้าชู้นะครับ
เป็นอะไร
เป็นเป็นฝรั่ง We are not all players. Some of us are, some of us some of us aren't. ทีนี้เราไม่สามารถเหมารวมได้ เพราะว่าคำว่า white people นั้นมันกว้างมาก อาจจะมีฝรั่งรัสเซียนะครับ เขามีนิสัยยังไงก็แล้วแต่แต่ละบุคคล
อ่าฮะ
และไม่ใช่ว่าฝรั่งรัสเซียทุกคนเหมือนกันหมด หรือเราเทียบกับฝรั่งอเมริกัน ฝรั่งอเมริกันไม่ได้เหมือนกันหมด แล้วฝรั่งอเมริกันก็ไม่ได้เหมือนฝรั่งอังกฤษกันหมดคือฝรั่ง่มีหลายชาตินะฮะ
ใช
ชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า เฮ้ย
<laughs>
ไม่มีหลายเชื้อชาตินะครับ ดังนั้นเออเราจะเหมารวมไม่ได้เหมือนอาดัมบอกว่า all Thai guys are players มันไม่ได้ เพราะ
คือถ้าจะพูดด้วยอารมณ์ก็อาจจะแบบพูดแบบนี้ คือเหมือนกับว่าเวลาที่ผู้หญิงเรารู้สึกเหมือนกับว่าเบื่อผู้ชายมากๆแล้ว คือจริงๆก็คือเบื่อผู้ชายคนสองคน แต่ว่าอารมณ์อยากจะทำให้มันดูดราม่าขึ้นไปไง ผู้ชายเจ้าชู้ทุกคนผู้ชายไม่ได้เรื่องทุกคนผู้ชายแม่ง
เออนี่ อย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าฮะ
เออ ยังไงดีกว่า
เออทำไมทำไมเหมือนจะมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆ
ก็เล่นให้ดูให้มันแบบว่าคือเข้าใจป้าว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการจะเหมารวมทุกคน
เอาเอาใหม่นะฮะ <laughs>
แต่เขาต้องการจะบอกความรู้สึกว่าฉันโดนกระทำมาแบบนี้จากฝรั่งอ่ะ
เออ
แบบอาจจะคนสองคนละที่เจ้าชู้
เอาอย่างนี้ are all guys ผู้ชาย are all guys players are all men players อย่างนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า
อ่าฮะ
เราไม่ได้จำกัดชาตินะครับว่าต้องเป็นฝรั่งต้องเป็นคนไทยเป็นเอเชียหรืออะไรอย่างนี้
อืม หรือจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะผู้หญิงก็เจ้าชู้ได้เหมือนกัน
เออ are all women players?
No,
เออ I don't know about that.
just me.
Just you. อันนี้ยอมรับนะฮะด้วยปากเลยนะครับนี่
อันนี้เพื่อการสอนภาษาค่ะแล้วอดัมเวลาถูกเรียกว่าฝรั่งชอบไหม
อ่า ก็เฉยๆครับไม่ได้รู้สึกว่ามันเหยียดหรืออะไร
หรอ
เพราะว่ามันไม่ใช่แบบถ้าแบบไอ้ไอ้เฮียฝรั่งอะไรเงี้ยขอโทษครับ
ฝรั่งขี้นก
<laughs> ฝรั่งขี้นกฝรั่งไก่กาอาจจะถือนะ
เออ อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าแบบอ๋อคุณเป็นฝรั่งก็เหมือน you're a white person ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันไม่ดี เหมือนคนผิวดำนะฮะเราเรียกว่า a black person ได้
อือหือ
แต่เราจะเรียกในภาษาอังกฤษว่านิโกรไม่ได้เด็ดขาดนะฮะแต่ถ้าเป็น
อืม
white person ได้ black person ได้ ถ้าจะแบบถูกต้องตามมารยาทในปัจจุบันก็คือถ้าเป็นคนผิวดำก็คือ African American
อ่าฮะ
หรือแค่ African ถ้าไม่ได้อยู่อเมริกา ถ้าเป็นคนเอเชียก็จะเรียกว่า Asian
อือหือ
ก็เลยต้องถามกลับไปว่า Do you like to be called Asian?
ไม่ค่อย
ฮะทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ก็ไม่เห็นต้องแบ่งแยกเลยเราทุกคนก็เป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ว่าซู่ชิงเรียกอดัมว่าฝรั่งได้
สองมาตรฐานชัดๆนะครับเขาเรียกว่า double, you have a double standard, double standard right here, right now เดี๋ยวแล้วอ่ะทำความเข้าใจก่อนคือไม่ชอบถูกเรียกว่า
ไม่เห็นเป็นไร
uh, Eurasian เพราะอะไรครับ
ไม่รู้ก็ไม่เห็นรู้สึกว่าจำเป็นจะต้องแบบพูดถึงมันก็อยากให้แบบเหมือนกับเราคุยกันโดยที่เราไม่ต้องมานั่งแบ่งแยกว่าใครเป็นฝรั่งใครเป็นเอเชียคนนี้เป็นคนจีนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนถ้าหากว่าอยู่ๆมาเรียกว่าหมวยก็จะแบบ
เออแต่ก็เรียกเรียก
ไม่ใช่อะเราชื่อซู่ชิงอะไรอย่างเงี้ย
เรียกอดัมว่าเป็นฝรั่งได้
ได้
อ๋อโอเค
เพราะเป็นจุดขายอดัมไงฝรั่งพูดชัด อะไรอย่างเงี้ย
Oh, it's a selling point. Okay. Oh yeah.
คุณผู้ชมก็ได้คำตอบไปแล้วนะคะว่าอาจารย์อดัมก็ปกป้องฝรั่งด้วยกันเต็มที่เลยนะคะ
<laughs>
That was in the point
ไม่แค่บอกว่า uh, you can't overgeneralize เหมารวมไม่ได้นะครับ
อืม ไม่เหมารวมค่ะมีคำถามอะไรคาใจเกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษหรืออยากจะถามว่าอดัมเป็นฝรั่งยังไงเจ้าชู้ไหมก็ใช้คำว่าฝรั่งอยู่ดีเนาะอยากจะถามว่าอาจารย์อดัมอะไรก็ตามเอาใหม่ดีกว่า
อืม อืม ถามได้ครับข้างล่างครับ Send your questions in right here, baby, and we'll answer them if we like them.
Oh yeah.